สวัสดีครับวันนี้เราจะมา บอกความคืบหน้าของเกม King of Pirates นะครับหรือราชาโจรสลัดอ่า ก็คือว่ามันเล่นดันเจี้ยนไม่ได้นะครับเขาก็มีประกาศเนื่องจากปัญหาดันเจี้ยนว่าดันเจี้ยนรายวันใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็ทางเกมนี่ก็จึงส่งของขวัญชดเชยให้ผู้เล่นนะครับเมื่อวันเสาร์ที่แล้วก็ไอที่ผมถ่ายคลิปอ่ะอ่านี่ นี่แจ็คเจปั๊มเนี่ยที่มันแจกมาเนี่ย ชดเชย เนาะแล้วที่อันนี้มันเล่นไม่ได้นะไอ้เนี่ย อ่า อันนี้อันนี้ ไม่ใช่นี่ ที่คนละดันเจี้ยนนี่นะครับอันนี้เล่นไม่ได้ครับอันนี้เล่นไม่ได้เนี่ยดันเจี้ยนพิซซ่าเล่นไม่ได้แต่พวกนี้เล่นได้ป่ะ แต่พวกนี้เล่นไม่ได้เหมือนกันนะพวกนี้เล่นไม่ได้ อ่าซึ่ง อ่ามันก็ขอโทษเขาก็ขอโทษนะฮะแอดมินโอเค ถ้าใครยังไม่ได้รับนะครับก็ตาม นะครับด้านล่าง นะครับหรือว่ามาคอมเมนต์นี้นะมั้งไม่รู้อะ แล้วก็นะครับวันนี้เขาก็ได้โพสต์มาอีกหนึ่งนะครับก็คือ แจ้งความคืบหน้าของปัญหาดันเจี้ยนเข้าใช้ไม่ได้นะทางเกมจะแก้ไข จากหยุดยาวช่วงตรุษจีนประมาณวันที่สิบโอ้แก้แก้หนังวันนี้ผมมาถ่ายวันที่อะไร ที่สามสิบเอ็ด อ่าถึงสิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบ โอเคโดยเริ่มตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ก็ถ้าใครเข้าไปเล่นในเกมฮะเราตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดนี้ถึงวันที่สิบเราก็จะได้วันนึงวันละสองร้อยเบรีเขาจะแจกชดเชย ถ้าให้ดีนะ ต้องแจกแบบคิดตังค์ม่วงเนี่ยอ่าสองร้อยให้สองพันอย่างเงี้ยสองพันสองพันอะไรอย่างงี้ผมไม่มีอัพ แล้วเราแบบ ที่จริงเราต้องมาหาทุกวันนะที่จริงผมมาหาเนี่ยถ้ามันเปิดเราก็หาถ้ามันไม่เปิดเราก็ไม่หาเนาะอย่างเงี้ย เนี่ยครับไม่มีแล้ว โอเค เนี่ยผมมีแค่นี้เลงเก้าร้อยซึ่งผมจะไปอัพอันนี้ให้เป็นการ์ดทอง อ่า เราต้องบอกให้ นี่นะครับ โอเคนะผมก็ซื้อตุนมันไม่อยู่ นี่ดูผมซื้อตุนดูเลลี่เนี่ยดูเลลี่ดูได้ดูซีดี ฮอป โอเคนะครับก็มีแค่นี้นะครับบอกความคืบหน้านะครับก็ โอเคนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย